นางสาวทองหอมแปรเพ็ง เป็นผู้อุทิศดวงตาให้ศูนย์รับบริจาคดวงตา ซึ่งทางสภากาชาดไทย ได้นำไปช่วยเหลือผู้ป่วยที่รอรับดวงตา ตามเจตนารมณ์ของนางสาวทองหอมแปรเพ็ง ที่มีจิตอันเป็นกุศลแล้ว บัดนี้ทางศูนย์รับบริจาคดวงตาสภากาชาดไทย ได้รับสนองพระบรมราช ราชโองการมอบหมายให้ กำนันมะลิปวเสนังกำนันตำบลทางขวาง เจ้าพนักงานปกครองเป็นตัวแทนพระองค์ มอบใบประกาศให้ครอบครัว และญาติของนางสาวทองหอมแปลเพลง เพื่อเป็นเกียรติประวัติคุณงามความดีสมควรแก่การยกย่องสรรเสริญอันสูงยิ่งต่อวงตระกูลสืบต่อไป และทางศูนย์รับบริจาคดวงตาได้ดำเนินการขอรับสิทธิ์ กิตติมศักดิ์สภากาชาดไทยให้กับทายาท ของนางสาวทองหอมแปรเพ็งอีก เก้าสิบ วัน จะมีหมายรับสั่งจากสำนักพระราชวัง เรื่องกำหนดการเข้าเฝ้าเพื่อรับโล่ประกาศเกียรติคุณจากฝีพระหัตถ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สุดท้ายนี้ขอให้นางสาวทองหอมแปรเพลงได้เกิดในภพภูมิที่ดี และขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่สถิตทุกหนแห่ง ได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ครอบครัวและญาติของนางสาวทองหอมแปรเพลงร่ำรวยด้วยลาภยศเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่าน เราเรียนเชิญได้มอบเลยครับ